วันนี้เราก็จะเอาแดดของเราเนี่ยไปขึ้นโครงนะผมแต่ว่ามันยังเข็นไม่ได้หรอกทุกคนเพราะว่าเรายังไม่ได้ล้อนะผมก็คือจะมาอัปเดตนะผมอะไรที่เราซื้อเพิ่มมาเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็หมดไปเท่าไหร่แล้วนะผมอันนี้คือผมเขียนไว้อยู่นะทุกคนนี่มาดู เนี่ยลายมือก็จะไก่เคียหน่อยนะครับผมเดี๋ยวมารวมให้แล้วกันว่า
ว้าว
เท่าไหร่แล้วนะครับผมเดี๋ยวรวมกันเลยแล้วกันทุกคนนะ
โอ้โห
อะไรที่ซื้อมานะตอนนี้เนี่ยหมดไปเท่าไหร่แล้วนะผมขอเวลาผมแป๊บหนึ่งนะทุกคน ทุกคนอันนี้คือผมรวมมานะผมที่สั่งมาเนี่ยครับอันนี้คือไม่รวมราคาสวิงอาร์มแล้วก็ราคาโช้คหน้านะทุกคนโช้คหน้าบวกไปเลย1,200ใช่ไหมมันหนีกันไม่เยอะสวิงอาร์มพร้อมบูทก็จะอยู่มันไม่เกิน 2,000 เนาะ
ใช่ครับ
ก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็ถือว่าสำหรับผมนะผมคิดว่ามันแพงเอาเรื่องอยู่นั้นนะเพราะว่ามันเหมือนแบบว่าเป็นเงินก้อนเลยสำหรับเราอะเราก็ไม่ได้แบบว่ามีเงินเดือนอะไรเยอะมากมาย
โอ้สุดๆใช่ครับ
ก็เดี๋ยวจะพามาดูนะผมว่า อะไรที่ซื้อมาเนี่ยมีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับผม โอ้โหไดมิโอสำหรับคนที่รอดูมิโอเนี่ยเดี๋ยวขอล้างคาบูก่อนนะผมเดี๋ยวเอาไปขี่ให้ดูเพราะว่าผมจะกลับเป็นทรงเดิมแล้วทุกคนเพราะว่าคือสนามก็ไม่ค่อยได้ไปแล้วนะ
ครับ
สเต็ปเครื่องก็จะกลับเป็นน่าจะเป็นลูก CB เหมือนเดิมแล้วนะ CB ชัก3ชัก5ประมาณนี้แหละเอาไว้ขี่ว่าซื้อข้าวซื้อแกงแบบบิดเป็นร้อยแล้วก็ยกล้อเหมือนเดิมใช่ไหม้
โอ
ก็ของที่มาเนี่ย1ชิ้นเลยนะครับผมจำได้ว่าเป็นโชคแกสซี่นะครับผมใช้เป็นโชคแกสซี่นะทุกคนคือชอบแบบแกสซี่อ่ะไม่รู้เป็นเพราะอะไรคือมันเป็น
ครับ
rate ราคาเดียวที่แบบว่าต่ำที่สุดแล้วปรับ rebound ได้
อ่า
เอาให้ดูนะครับผมคือราคามันพอใช้อ่ะคือมันจับต้องได้แล้วมันสวยนะครับผมชอบดู เราใช้เป็นสีนี้
ว้าว
ตอนแรกเนี่ยผมกะจะใช้เป็นสีเขาเรียกว่าสีอะไรนะฟ้าในตอนไหม
ครับ
มันเป็นเหมือนชกในตอนนะทุกคนแต่ว่าสีรถเราเนี่ยมันเป็นแบบว่าสีสว่างอยู่แล้วนะ
ครับ
เป็นสีสว่างแบบว่าสีฟ้าสีเขียวก็เลยเลือกใช้เป็นสีแดงแล้วกันทุกคน
ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับผมสวยเลย ความสูง255ดูความสูงเนี่ย 255ที่จริงเนี่ยเราจะเลือกใช้แบบว่าเป็น240หรือ245 แต่เขาบอกว่ามันเตี้ยไปมันแบบว่าเหมือนแบบว่าใส่รถสนามอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยแบบว่าเฮ้ย
ครับ ครับ
งั้นเอา255ก็ได้อาจจะเป็นว่าเหมือนทรงเดิมทุกคนผมไม่ได้โหลดเตี้ยนะทุกคนถ้าถามว่าพี่ทำไมพี่ถึงไม่ทำพวกลำเล็กหรือว่าทำเป็นแดกอะไรเงี้ย ไอ้ทำน่ะมันก็ไม่ได้ยากหรอกทุกคนผมก็พอมีงบทำนะแต่ว่าถ้าเอามาใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยคือสนามหนึ่งเลยเราก็ไม่ค่อยได้ไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ช่วงนี้มันก็แบบว่าอย่างที่รู้ๆนะผมเราออกไปไหนกันไม่ได้ผมก็เลยจะเน้นเป็นรถโลซะส่วนใหญ่นะ
ครับ
หมายว่าขี่ทางยาวอะไรเงี้ยทุกคน ถ้าทำมาอย่างนั้นนะคือเอาไปขี่ใช้งานหรือว่าเอาแบบว่าไปจอดติดไฟแดงอะไรอย่างงี้นะโดนหิ้วแน่นอนผมบอกเลยว่าโดนหิ้วแน่นอนทุกคนอันนี้ต้องเข้าใจผมด้วยนะผมคืออย่างนึงเราก็อยากขี่ทรงนี้ด้วยเลย
อ๋อ
คือมันยกล้อสนุกทุกคนเห็นป่ะแบบว่าเทียบใส่แบบว่าโซนิกหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะทำแบบว่าทรงตั๊กแตนเห็นป่ะ
ครับ ใช่ครับ
มันโดดดีกว่าถ้าอยากดูยกล้อต้องตรงนี้เลย แล้วก็อันนี้ โคตรแพงอันนี้อุ้ยอันนี้ข้างหน้า
ว้าว
700ไม่นานก็หลังเนี่ยแล้วก็ spacer เนี่ย เท่าไหร่วะผมจำไม่ได้ว่ะทุกคนแล้วก็จาน ผมจะใช้เป็นจานจูปิเตอร์นี่เขาบอกว่าแท้นะทุกคน
ไหนดู
นี่ ซองยามาฮ่าเลยเนี่ยจานจูปิเตอร์เป็นไง
โว้ว
นี่สภาพก็อย่างนี้เลย แต่เขาบอกว่าต้องให้เราเนี่ยไปหาองศาเองอันนี้ก็น่าจะลำบากอยู่
ครับ
ต้องไปหาองศาแบบว่าหาองศาใส่อ่ะไปแบบว่า milling ไปเก็บแบบว่ากึงออกอ่ะให้มันได้องศานะครับผมอันนี้เราก็เดี๋ยวส่งลงกลึงแล้วกันนะแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ คือมันมีหลายอย่างอยู่ทุกคนดุม ดุมจะเอาดุมให้ดูนะครับผม ดุมเราจะใช้เป็น ดุมเดิมนะครับผมดุมเดิมเขาเรียกว่าดุมอะไรนะดุมเดิมแบบเจาะนะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือดุมเดิมแบบเจาะนะทุกคนนี่งานก็จะประมาณนี้มาพร้อมน็อตนี่
ว้าว โคตรสวย
ชุดดุมหน้าหลังเนี่ยประมาณ 3,700 3,700 เลยนะทุกคนแม่งแพงมากเห็นมันจุกจิกแบบว่าหลักร้อยหลักพันอย่างเงี้ยแต่พอมันมาเยอะๆเนี่ยคือมันแพงมากนะทุกคนดูงานมันจะเป็นอย่างนี้มาพร้อมน็อต
สี่ตัว
ประมาณนี้ประมาณนี้
สวยมาก
แล้วก็ ชิ้นต่อไปดุมหน้าเราอยู่ไหนเอ่ย อันนี้ก็เป็นพวกแบบว่าจับกันสะบัดคือตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะใส่กันสะบัดแบบไหนคือถ้าได้ใส่แบบว่าติดกับโครงเนี่ยผมก็จะสั่งตัวนี้มารอแล้วหรือว่าจะใส่แบบว่าติดแผงคอ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะสกอตลังนกใช่ไหมประมาณนั้นทุกคนมันจะไม่แพงราคามันจะราคาก็จะไล่ๆกันนะมันจะหนีกันไม่เยอะนะครับผมประมาณนี้แหละคือยกล้อเนี่ย2ทีเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นแฮนด์แบบว่าแฮนด์จับโช้คไง
ใช่ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลายกเนี่ยผมคิดว่าถ้าผมได้ยก2ทีนะความเร็วมันมีแน่นอนทุกคนมันจะไม่เหมือนแบบว่ามายกเลี้ยงเบรกแบบว่าแบบเหมือนแบบเอไม่เด็กอะไรอย่างงี้นะ
ครับ
ผมจะเน้นแบบว่ายกแบบแอดแอดแอดแบบต่อเกียร์ไปเรื่อยคิดภาพว่าทุกคนมันต้องเร็วนะผมคิดว่าน่าจะมี100บวกถ้ารถมันแรงนะผมก็ไม่รู้ว่ารถมันจะแรงหรือเปล่าเนี่ยก็จะทำสัก ลูกอะไรดี ลูกเดิมไซส์ 100ชักอาจจะแบบ
ได้
1.5 อะไรอย่างงี้นะผมอันนี้ก็เป็นฝาดำ นี่ฝาดำเจาะนี่คือตรงหน้า
ว้าว
ก็จะเจาะอย่างนี้เขาเรียกว่าเจาะอะไรนะ milling อะไรไม่รู้เนี่ยเป็นลายนี่ นี่เจาะด้วยเนี่ยเห็นปะก็จะประมาณนี้
อย่างสวย
นี่คือหน้าหลังนะผมส่วนเกียร์โยงเราจะใช้เป็นของ งานหน้าดำของเตย นี่ ไง พอได้ปะทุกคนพอได้ไหม
ว้าว
แต่ว่าอันนี้เราจะไม่ใช้เราจะทิ้งเลย เราจะทิ้งเลยเราจะใช้เป็นอันนี้แทนทุกคน เราใช้เป็นอันนี้แทนนี่เป็นไง
โอ้
เราจะไม่ใช้แบบว่าสายเป็นสลิงนะทุกคนเป็นไงพอได้ป่ะพอได้ป่ะ
ก็ได้
ก็พอได้ขี่แหละทุกคน นี่ แล้วก็ มีอะไรอีกอะ ที่มันมาใหม่ก็น่าจะมีประกับเป็นประกับ TZM นะครับผมนี่ ประกับ TZM กับ TZM นี่เป็นไง
โอ้โห
ที่ใช้ประกับ TZM เพราะอะไรหนึ่งเลยนะผมคือเราสัมผัสครั้งแรกเราขี่ของ
ครับ
Mio คือมันเป็นคล้ายๆแบบว่าประกับทดรอบมันจะบิดแบบไม่เยอะแล้วมันก็สุดแล้วอ่ะเหมือนประกับทดรอบอ่ะเอาง่ายๆแล้วก็ที่มาใหม่นะครับผมอันนี้ก็เป็น
ครับ
ฝายึดดำเนาะ
ใช่
นี่เป็นฝายึดดำมาพร้อมกับอุ้ยของงานน้าหนุ่ยนะทุกคนนี่ หลุดตะกี้แล้วก็มีน็อตเลด
ครับ
นี่
นี่
ของงานของหนุ่ยเลสซิ่งนะครับผมประมาณนี้ มันมีหลายอย่างอะทุกคนนี้ก็สายไม้มั้งนี่สายไม้แบบระฆังทองนะ ผมพยายามจะเก็บเดิมคือเก็บเดิม
เน้นเดิมเลย
เน้นเดิมๆเน้นแบบสะอาดให้มากที่สุดนะผมอาจจะมีแท้บ้างเทียบบ้างก็ตามกำลังทรัพย์เราเนาะ
ครับผม
ประมาณนั้นแหละทุกคนแล้วก็กุญแจเนาะกุญแจนี่ก็1,200ทุกคนกุญแจ1,200มีอะไรอีกไม่มีอะไรแล้วนะ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนที่มาใหม่ แกนล้อ นี่แกนล้อก็เป็นของ นาคม
โอ้
Nothing เป็นไง
สุด
อันนี้650อันนี้300มั้ง แล้วก็จะมีนี่ พวกน็อตยึดเครื่องหรือว่าน็อตอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นของนาคม
ครับ
อันนี้ของนาคมหรือเปล่าไม่รู้นะมันไม่มีกล่อง แล้วก็มีแบบว่าน็อตอันนี้เลดน่าจะของนาคมหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจว่ะทุกคนน็อตหิ้วเครื่องอ่ะ
โอ้
เนี่ย เห็นปะ
สุด
แล้วก็มีลูกปืนนี้ผมซื้อเอาง่ายคือเราสั่งมาครบชุดมีมือคลัตช์เป็นของ
ครับ
NSR หรือเปล่านี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนี่เป็นของ NSR ก็จะไม่แพงเท่าไหร่พอใช้อ่ะพอแบบว่าดีดแล้วยกล้อได้แล้วก็เอาแล้วนี่เห็นปะ
โอ้โห
คือ เอาแบบว่าขอให้แบบว่าเวลากำคลัตช์อ่ะมันหนีบตรงเนี้ย
ครับ
เข้าใจไหม feel กำคลัตช์อ่ะผมจะเลือกใช้คลัตช์แบบนี้นะทุกคน เอาแบบว่าใช้ได้นะประมาณนี้แหละ ก็ทั้งหมดนี้ประมาณ 30,000 กว่าบาท
โอ้ว้าว
ยังไม่ได้เป็นคันและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยน็อตเนี่ยเราไม่มีน็อตเดิมเลย
ครับ
เราไม่มีน็อตเดิมเลยนะครับผมคือ เอาง่ายๆน็อตเนี่ยเราต้องเป็นน็อตเลสทั้งคันแล้วแหละผมจะไม่เน้นแบบว่าเป็นน็อตเลสแบบคือแบรนด์ดังอะไรนะเอาง่ายคือขอแค่มีใส่ก่อนตอนนี้
ครับ
<laughs> คือน่าจะหมดเยอะนะผมตีน็อตไปสักประมาณน่าจะไม่เกินหมื่นน่าจะไม่เกินหมื่นนะผม ไม่รวมกับ32,000แล้วนะ
โอ้
คือเราเอาไปใส่เนี่ยเอาไปใส่ทั้งคันเนี่ยน่าจะไม่เกินหมื่นและอย่างหนึ่งตอนนี้เราขาดล้อมีล้อมีปั๊มล่างนะครับผมมีสายเบรกน่าจะประมาณนี้เพราะว่าดุมเรามาแล้วนะผมตอนนี้ก็น่าจะขึ้นเป็นคันได้แล้วถ้ามีก็น่าจะขี่ได้เลย
ครับ ครับ อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งล้อเนี่ยคือผมมีล้อกลับมาดู อันนี้คือผมเก็บของนะผมพอดีผมย้ายบ้านแล้วทุกคนช่วงนี้ก็วุ่นๆนะครับผม ย้ายบ้าน อันนี้ห้องน้อง เอาไปห้องเก็บของเลยแล้วกัน
ล้อทอง
โอ้โหอันนี้แม่งแบบเขินเตอะเลย ฝุ่นนาเตอร์นี่ เอาให้ดู แกไม่ออกมากันนะผมอันนี้คือล้อทองของยัดไส้นะถามว่าสวยไหมผมชอบแหละทุกคนแต่ว่า ซีรีส์เก่าเนี่ยอันนี้คือความรู้สึกที่ผมใช้นะของคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ครับ
เวลาเขาใช้แต่ว่าอันนี้คือความรู้สึกผมใช้ขี่ไปนครสวรรค์
ครับ
ตอนนั้นเราเป็นล้อสีชมพู
ใช่ครับ
คือซีรีส์เก่าเขาเนี่ยมันไม่ค่อยทนเอาง่ายๆคือมันแบบไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่แต่ว่าซีรีส์ใหม่ผมบอกเลยว่าสุดจัดเหมือนที่เราใส่110i
อ่าฮะ ใช่
เหมือนที่เราใส่ 110i เราอยู่
ใช่
คือตกหลุมยังไงแม่งก็ไม่ดุ้งอ่ะ
ขึ้นขึ้นลูกระนาดนี่เหมือนภูเขาอ่ะ
แบบ เวลาผมขี่เนี่ยหลุมพวกหลุมอะไรเงี้ยคือเข้าใจไหมว่าเราชินกับแบบว่า MX แบบที่มันล้อใหญ่ๆอ่ะ
ใช่
ตกหลุมยังไงก็แบบว่าไม่ดุ้งอ่ะสีดำที่เราใส่กันอยู่ตอนนี้ซีรีส์ใหม่ผมบอกเลยว่าสุดจัดใครอยากซื้อก็นี่เลยชื่อเพจเขา
อ่า
เนี่ย นะ
ยัสซ่านะครับผม
ผมก็เลยแบบเฮ้ยล้อทองนี้ ก็น่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เนี่ย โอเคทุกคนก็ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้ว
น่าจะดึก
5 ทุ่ม 5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนนะผมก็เอารถกลับมาบ้านที่เรียบร้อยก็สภาพรถก็อย่างนี้เลยทุกคนได้มาแบบนี้นะครับผมปั๊บเป็นไง
เหยียดขี้
เป็นไงดูใกล้ดูใกล้ดูรายละเอียดใกล้ดูแต่ข้างหน้าเลย ประมาณนี้ทุกคน
โอ้เบิกใหม่ทั้งคัน
ดูไล่ข้างหลังเลยครับ นี่
ใหม่
อันนี้คือยังไม่เสร็จนะทุกคนได้แค่นี้นะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยน็อตพี่เขาเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่พอบางจุดนะครับผมแล้วก็
ครับ
รถเราเนี่ยมันประกอบไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันต้องมีเหมือนมีโครงข้างหลังต่อมาอีกนะผมแล้วก็ตัวนี้เราต้องแปลงนะครับผมแปลงนี่เห็นปะ
ครับ อ๋อ
คือมันยาวไปปกติเมอร์ลิงมันต้องตั้งขึ้นอย่างนี้
ครับ
คิดภาพออกไหมทุกคนคิดภาพออกไหม
ครับ
เราต้องไปแบบว่าตัดแถวนี้ออกแล้วก็ทำเกลียวใหม่แม่งก็ตัดแล้วก็เชื่อมแต่ผมไม่เลือกแบบว่าตัดแล้วเชื่อมหรอกทุกคนเพราะว่าคือมันจะไม่สวยเนาะ
อ๋อ
ก็จะเลือกแบบว่าตัดตรงนี้แล้วก็ทำเกลียวดีกว่านะครับผมคิดว่าน่าจะอย่างนั้นประมาณนี้แหละแล้วก็ส่วนที่ยังใส่ไม่ครบเนี่ย ก็นั่นแหละทุกคนมันประกอบไปต่อไม่ได้นะครับผมส่วนบางโคนหลังมันก็ต้องมีโครงอ่ะอย่างที่บอกต้องมีโครงข้างหลังครับผม
ใช่ครับ
ส่วนปั๊มตัวนี้มาดูนี่ปั๊มตัวนี้
ว้าว
มันยาวคือมันยาวไปทุกคนดูมันยาวไป
ยาวมาก
ต้องดูมุมนี้ต้องมุมแบบมุมตรงๆทุกคนจะรู้เลยว่ามันยาวไปดูอย่างนี้ก็รู้แล้วคือมันยาวไป
โอ้โห
นั่นแหละทุกคนก็อาจจะ เปลี่ยนเป็นฐานดำไม่ก็ปั๊มบน110ไม่ก็แปลว่าเป็นแบบโบ
ครับ
โลโก้ขาวแบบราคาแบบถูกๆแต่พอใช้พอดูได้อะไรมาเนี้ยทุกคนคือครั้งนี้ผมไม่อยากให้แบบว่าระบบเบรกอะเป็นของเทียม
ครับ อ๋อ
ก็อยากจะเก็บแบบว่าสะอาดๆแล้วก็คือง่ายๆขี่ยกล้อเลยคือไหนๆก็ได้ทำมาขนาดนี้แล้วเนาะ
ครับ
ก็อาจจะแบบนั่นแหละทุกคนปั๊มเบรกอาจจะแบบ1,000-2,000ประมาณนี้แหละ
ครับ
ก็จะประมาณนี้ส่วนที่ไม่ได้ใส่เนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าหนึ่งเลยเรายังไม่ได้ขึ้นล้อ
อ๋อ
พี่เขาก็เลยว่าไม่ได้ใส่ให้นะครับผมก็นั่นแหละเดี๋ยวให้ดูอันนี้คือแม่งโคตรแพงเลยผมไม่รู้ผมซื้อได้ไงวะคือผมไม่เคยซื้ออะไรแพงๆนะทุกคนอันนี้ข้างหน้าน่าจะประมาณ700ก็ใส่อย่างงี้วะ ใส่อย่างงี้ประมาณนี้แหละนี่ เขาบอกว่ามันเป็นแบบว่างานตัดมืออะไรไม่รู้ของเขานะครับผมนี่ เขาบอกว่าเป็นงานตัดมือเป็นไงประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้เกียร์โยงก็รีวิวไปแล้วนะครับผมแล้วก็น็อตเนี่ยคือตอนนี้เราหมดไปแค่ 2,000 กว่าบาทแต่พี่แกคิดให้แค่ 2,000 ถ้วนนะผมก็ขอบคุณพี่ร้านเฮิร์บด้วยผมก็ไม่รู้ชื่อเขาอ่ะ <laughs> ส่วนเรื่องไม้แล้วก็ส่งไปเก็บสภาพนะทุกคนคือ มันเก่าอ่ะก็อย่างว่ารถมันประมาณตั้งแต่ปีเท่าไหร่นะปี 1998 ใช่ป่ะ
ใช่
ผมเกิดปี 1997 อ่ะทุกคนคิดดูรถกี่ปีแล้วคนที่คิดว่าไอ้พี่ประกอบแค่นี้ทำไมมึงไม่ประกอบอยู่บ้านมึงยกไปทำแปะอะไรนะผมก็คือเราไม่รู้นะครับผมว่ามันจะประกอบได้แค่นี้
ครับ
แล้วก็อย่างเราไม่มีน็อตสักตัวเลยเอาง่ายๆคือน็อตเดิมเนี่ยเราไม่ได้ใช้สักตัวนะครับผมก็เลยได้แค่นี้คือรถประกอบต่อไม่ได้แล้ว
ครับ
ก็ค่าน็อตที่ทำไปก็หมดประมาณเท่าไหร่
2,000
2,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
ก็นั่นแหละทุกคนพอคลิปนี้มาอัปเดตให้ดูแล้วผมก็อาจจะได้ขี่เร็วๆนี้ถ้าไม่ติดอะไรเนาะถ้าแบบว่า คือเรายังเดินทางได้อยู่
ครับ
ก็น่าจะเอาไปขึ้นเครื่องเร็วๆนี้เครื่องว่าจะส่งก็ยังไม่ได้ส่งเลยทุกคน
อ๋อ
<laughs> ก็โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะมาอัปเดตให้ดูแล้วนะผม125รถยกล้อนะผมก็หนักเลยแต่ก็ถือว่าเบาอยู่นะ
โอ้
เนี่ย
ว้าว โคตรโก้
ยกได้เลย